Holy shit กูพูดตามตรงเลยนะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าท้ายปีจะเป็นอย่างเงี้ย Not gonna lie, this is not on my checklist. เฮ้ย พูดพร้อมกันเว้ย ไม่เอานะ roleplay กูจะไปเล่นนะ Roblox ไม่เอานะ roleplay กูจะไปเล่นนะ Roblox ไม่เอานะ roleplay กูจะไปเล่นนะ Roblox ไม่เอานะ roleplay กูจะไปเล่นโล
មានគេលួងលោមដួងចិត្តអូនឲ្យស្នេហ៍បងសូនឈឺចុកចាប់ក៏ព្រោះតែ អូន មិនព្រម
Fivem อีกแล้วเหรอเออ FiveM ไง ไอสัตว์มึงไม่เห็นเลยนะ Shit, it's happening again. It's happening again. เอาให้บูล็อกมาได้ไงเนี่ย ไง ไอ้เหี้ยอาจจะช็อกนะเว้ยว่าวิดีโอติดต่อกันอย่างนี้เซอร์ไพรส์ใช่ปะล่ะ ก่อนอื่นต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเลยได้ปะเอาเรื่องนี้ออกไปก่อนเลย Five M เกมเอ่อสังคม เออ มันเป็นเกมที่ดีแหละ แต่มันเป็นเกมสังคมอะและตอนเนี้ยมันเรียกเกมนี้ว่าเกมสังคม NTR แล้วถ้าเกิดใครมีแฟนอยู่นะเว้ย เฮ้ยมึงอะมึงอะตัวอย่างก็มีดราม่ากูดูไปแล้ว ใครที่มีแฟนมึงออกไปเล่นเกมอื่นเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดมึงยังไม่อยากโดนเป็นคนต่อไป ไออันนี้กูพูดเล่นๆนะ ตามสคริปต์มันกูเขียนไว้อย่างไงแต่ว่ากูพูดเล่นๆ Role play Role play Role play เออเออกูรู้แล้ว เห็นข่าวเลยใช่ปะใน Twitter อะหรือเฮียอะไรไม่รู้แม่งลุกเป็นไฟละ ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างละกันกับการใช้สมองในการ roleplay กูจะพูดแบบโดยรวมนะเว้ย จากใจล้วนๆเลย จากใจอ้ายคนนี้เลย คือ roleplay สามารถเล่นเอามันก็ได้เว้ย แต่ถ้ามีแฟนอยู่อันนี้มึงควรคิดแหละ คือคำว่าปฏิเสธอะมันพูดได้นะเว้ย แบบเฮียผมมีแฟนหรือมีครอบครัว ครอบครัว ครอบครัว what the fuck แบบเฮียกูมีแฟน มีครอบครัว ผมขอไม่เอา role แฟนนะครับ เอ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ซีเรียส roleplay แล้วมันต้องบังคับให้ตัวเองไปเป็นแฟนกับคนอื่นด้วยเหรอ อันนี้คือมันต้องคิดแล้วไง ไม่ใช่ว่าจะอินเฮียอะไรขนาดไหน มันต้องคิดแล้วอะไม่ต้องโทษเกมแล้วนะเว้ย กูพูดตามตรงนะไม่ต้องโทษเกมแล้ว มึงไปโทษคนเถอะ จะพูดว่า roleplay เป็นคนอื่นไม่ใช่ตัวเรา โอเคครับ อาจจะจริงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเล่น role ไหนๆ มันเริ่มต้นด้วยมึงก่อนเลย คุณจะเล่นเป็นเซอร์อเล็กซานเดอร์เอ็กเซนไฟเหยือเราจะเล่นเป็นแบบไม่มีแฟนก็เล่นได้ มันไม่ใช่ละครโรงเรียนที่ต้องมีโรมิโอกับจูเลียตอะเข้าใจใช่ปะ
Please! Please!
Now!
แต่บางคนแม่งก็เลิกกันเพราะมีโลพ่อลูกพี่ชายพี่สาวเฮียสรุปไม่ต้องโลเฮียอะไรแล้ว ไปแดกโรตีดีกว่า อย่างน้อยแดกโรตีแล้วไม่เสียใคร มีแต่เสียตังค์ในกระเป๋า และนี่น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเลยนะเว้ยที่ทำให้เกมนี้มีภาพโพสแบบเนี้ย เพราะคนแบบนี้แหละ มันน่าเศร้านะเว้ย ถ้าคุณเป็นคนนอกใจแฟนไปหาสาวหรือหนู FiveM อ่ะ มันคุ้มหรือเปล่าล่ะ สูญเสียอนาคตที่ดี แฟนที่อยู่ดูแลซึ่งกันและกันมาตลอด สังคมที่เลี้ยงดูมึงมา ต่างๆนานา คุณคิดว่าคนใหม่ใน Five M ที่แม่งพูดฮาฟูจะอยู่กับคุณไปตลอดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูว่าถ้าเกิดเขาเจอคนที่ดีกว่าน่ารักกว่าเขาคงจะทิ้งของเล่นเก่าๆแบบมึงไปแล้ว เพราะขนาดคนที่เจอกันแค่ในเกม คุณยังยอมทิ้งอนาคตไปหาคนใหม่เลย คุณคิดว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นกับคุณเหรอ แล้วปัญหาคือเคสส่วนใหญ่นะเว้ยล้วนเป็นคนที่มีแฟน ยังไม่เลิก มีปัญหาการภาษาคู่รักทั่วไป หนึ่งปีบ้าง สามปีบ้าง ห้าปีบ้าง แม้แต่เก้าปี ก็ยังมีปัญหาแบบเนี้ย และเกมแบบนี้หรือว่าเกมเฮี้ยเนี่ย โดนบ่อยด้วย ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละคู่จะโดนเฮี้ยอะไรมาบ้าง เกิดเฮี้ยอะไรมาบ้าง มีปัญหาเฮี้ยอะไรมาบ้าง แต่ขอร้องนะเว้ย อย่ามาใช้การว่า เฮ้ย มึงไม่รู้หรอกว่าคนเนี้ยโดนเฮี้ยอะไรมาบ้างอะไรมาบ้าง กูไม่รู้ อย่ามาใช้การ์ดแบบนี้กับผมนะครับ ผมพูดโดยรวมเว้ย ถ้าเลิกกันแบบปกติมันไม่ว่าอะไรหรอก คือถ้าเลิกกันแบบปกติจะเล่นโลเฮียอะไรมันก็แล้วแต่มึงอ่ะ กูไม่ว่าอะไรเลย แต่มันเป็นการนอกใจเว้ย และนอกใจผิดร้อยเปอร์ ไม่ว่าจะชายหรือหญิง หรือเกิดเฮียอะไรขึ้น
ถ้าพี่ roleplay อะเป็นแฟนกันมันผิดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงพูดกับแฟนมึงยัง
พูดไปแล้วครับพี่
แล้วมันบอกโอเคปะ
ไม่โอเคแต่หนูจะพยายาม
มึงผิดแล้ว โทษทีนะ ถึงมันจะบอกว่าโอเค แต่ that doesn't change the fact that มึงยอมให้คนอื่นที่ไม่ใช่แฟนของมึงมาเป็นแฟนของมึงเว้ยอ่าอ่าหยุด หยุดก่อน ฟัง คิดอีกที ถ้ามึงลองคิดนะ ถ้าแฟนของมึงไปเล่นโลแบบแฟนกับคนอื่นที่ไม่ใช่มึงอ่ะอ่าอ่าอ่าและถ้าเกิดมันเปิด TikTok ลงคลิปไปจูจีหรือคุยแชทกับแฟนมึงอ่ะ คุยแชทส่วนตัวด้วยอ่ะมึงจะโอเคเปล่า มึงลองคิดหน่อยอ่ะทุกคนครับ ไม่ว่าจะ roleplay หนักขนาดไหนนะเว้ย ถ้าคุณมีแฟนอยู่ กรุณาพูดด้วยนะครับว่า มีแฟน มีครอบครัวแล้วขอไม่เอา role คู่นะครับ But that's it that is it แม่ง แค่เนี้ย มันไม่ยากเลยเว้ย บท role เป็นร้อยนะท่านผู้ชม มึงบทมันเป็นร้อยเลยนะเว้ย ใช้สมองหน่อยเฮ้ย มีปากมีมือมึงก็บอกสิ พิมพ์ พูด เอางี้ กูใจเย็นก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวกูจะเล่น roleplay ดีกว่า เดี๋ยวกูจะ roleplay เป็นมึงที่แบบว่าจะพูดคุยเวลาที่แบบเข้าเซิร์ฟ roleplay อะเออ เดี๋ยวกูจะ roleplay ให้ดู เออพี่ครับผมมีแฟนหรือและครอบครัวแล้วครับ ผมมีแฟนมีครอบครัวแล้วครับ ผมขอไม่เอา role คู่นะครับ ผมขอร้อง ผมขอ role แบบ เอ่อ แบบเป็นปอแต็กตึงตำรวจที่อะไรก็ได้นะครับ เป็นไง อินปะอินปะกูว่ากูอินนะเว้ย กูว่ากูอินกับ role นี้ว่ะ คือยังไงซะ ก็ใช้สมองครับ อย่าให้เป็นเคสต่อไป ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ต้องกด sub กันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะกด sub กันแล้วแต่คุณ ไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะ จะได้แบบว่าแน่ใจก่อนว่ากด sub หรือเปล่า ผมไม่อยากให้แบบว่าก่อกระแส พอเรื่องมันเพิ่งเกิดด้วย ผมแค่อยากจะพูดในสิ่งที่ผมอยากพูดเฉยๆ คือผมเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดอะเข้าใจใช่ปะแม่งเป็นหลายรอบแล้วอะไม่ว่าจะไม่ดัง ดังหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีแบบอย่างนี้ตลอดอะผมเลยอยากพูดออกไป ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้ ผมขอถามหน่อยได้ปะอินปะรักแท้ไปฮาฟูแต่มึงอ่ะ ด้วยรักและ fuck you ขอบคุณครับ ไปละ